ยังน่าห่วง ศรเพชรไม่รู้สึกตัว ตรวจพบไตวาย เลือดเป็นกรดเพิ่ม ก่อนหน้านี้ลูกทุ่งชื่อดัง ศรเพชรศรสุพรรณ ได้ถูกหามส่งเข้าโรงพยาบาล เนื่องจากมีอาการอาเจียนหนัก แพทย์พบว่าอาหารเป็นพิษ ให้น้ำเกลือและยาฆ่าเชื้อ นอนแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาล ก่อนกลับไปพักฟื้นที่บ้าน หลังจากนั้นไม่นาน ลูกชายของศรเพชรที่ใช้ชื่อเฟซบุ๊กว่าสิริโชคกล้วยแขกศรสุพรรณ ได้ออกมาอัปเดตว่าได้พาคุณพ่อส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน เพราะอาการทรุดหนักเข้า ไอ ซี ยู และไม่ได้สติ ทำให้หลายคนเป็นห่วงมาก ความคืบหน้าล่าสุด ลูกชายของศรเพชรได้เปิดเผยว่า อาการของคุณพ่อเริ่มต้นจากการกินไม่ได้อ่อนเพลีย เขาก็เริ่มหายใจไม่ออก จากนั้นก็ล้มลงไปบนเตียงแล้วก็ชัก มีการกัดลิ้นด้วย เราเห็นจึงรีบนำท่านส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน ซึ่งพอไปพบคุณหมอก็บอกว่าคุณพ่อมีอาการหัวใจหยุดเต้นด้วย ก็ขอให้ปั๊มหัวใจจนท่านกลับมา ซึ่งตอนนี้คุณพ่อยังไม่ฟื้น ยังไม่รู้สึกตัว สำหรับโรคก่อนหน้านี้ของคุณพ่อก็มีเบาหวาน ความดัน ซึ่งสอบถามคุณหมอแล้ว ท่านก็บอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับการป่วยในครั้งนี้ อัปเดตล่าสุดจริงๆ หลังเอาเลือดไปตรวจ ก็พบว่าท่านมีอาการไตวาย เลือดเป็นกรด ซึ่งคุณหมอบอกว่าอาการท่านทรงตัว จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมา ก็มีการพาท่านไปล้างไต และทำ ซี ที สแกน กับแนวทางการรักษาคุณพ่อ เอาจริงๆ ผมยังไม่ได้คิดเลย เพราะตอนนี้ผมก็ไม่ได้เยี่ยม หมอให้กลับมาอยู่ที่บ้าน และให้โทรไปสอบถามวันละครั้ง ตอนนี้ก็รอโทรศัพท์ของทางโรงพยาบาลครับ การรักษาก็รักษาไปตามอาการก่อน ผู้สื่อข่าวของ Daily News ได้สอบถามว่า ศรเพชรมีอาการเครียดเรื่องต่างๆก่อนหน้านี้ไหม ลูกชายก็ตอบว่า เรื่องโควิดก็น่าเครียดนิดนึง เพราะท่านอยู่ตัวคนเดียว
ปกติ
ถ้าได้ไปเจอแฟนๆ ได้ไปทัวร์ต่างจังหวัด แต่พอติดโควิดก็ไม่ได้ไป ทำให้ท่านอาจจะเครียดด้วยส่วนหนึ่ง แต่พอมีข่าวออกไป แฟนๆ ก็ส่งกำลังใจมาให้เยอะมาก ทั้งทางโซเชียล และโทรมาสอบถาม ก็ต้องขอบคุณจริงๆ ที่ส่งความรักและความปรารถนาดีมาให้คุณพ่อขนาดนี้ ขอบคุณครับ Gossip Star ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณพ่อศรเพชรศรสุพรรณหายจากอาการป่วยเร็วๆนะคะ และขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวศรสุพรรณทุกท่านค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ